สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไปส่งแบตเตอรี่รถ Forklift ไฟฟ้านะครับที่นิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับ บริษัททาคาตาพรีซิชั่นไทยแลนด์จำกัด มาถึงฝนก็ตกหนักเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับงานเราครับเพราะว่ารถ Forklift ของเราจอดอยู่ในร่มนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเราก็มาตรวจเช็คสภาพแบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ ดูระดับน้ำกลั่นดูสภาพปลั๊กแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ขั้วแบตเตอรี่นะครับว่าอยู่ในสภาพโอเคไหมนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ก็จะเป็นยี่ห้อ สาม เค แบตเตอรี่นะครับขนาด สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อยสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็มีการลงวันที่เพื่อเป็นการยืนยันการรับประกันให้กับลูกค้านะครับ Forklift ไฟฟ้าที่จะเปลี่ยนวันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อนิสสันรุ่น เค เอช ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับ ขนาด หนึ่งจุดสอง ตันเป็นรถไฟฟ้ายืนขับนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ที่จะเปลี่ยนวันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ใหม่แกะกล่องใหม่กริบเลยนะครับ มีการรับประกันหลังการขาย เก้าสิบ วันนะครับ
Wow!
ลูกค้าท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับแบตเตอรี่หรือว่ามีข้อสงสัยที่จะสอบถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาทางบริษัท Winner Forklift ของเราได้นะครับ หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลรักษา มีการตรวจเช็ค หรือว่าจะให้เราเข้าไปตรวจเช็คดูอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ก็สามารถ ติดต่อมาทางบริษัท Winner Forklift ของเราได้นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะยกแบต ใส่รถ Forklift นะครับ ซึ่งแบตก็ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว ต้องใช้รถยกนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปที่รถ Forklift เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ test รถ Forklift นะครับ ดูการใช้งานของระบบต่างๆนะครับ ว่าอยู่ในสภาพโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ โดยให้พนักงานเป็นคน test นะครับ ถ้าโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ปิด job ครับ อย่าลืมติดตาม Winner Forklift Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ